Morning Podcast by Coach Jibb เริ่มวันใหม่ยังมีพลัง สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านสู่ Morning Podcast นะฮะ กับกาแฟร้อนๆ แล้วก็โค้ชจิ๊บนะครับ ก็อยากจะทำตรงนี้นะฮะ ให้กับทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาส ถ้ามีโอกาสเปิดฟังนะครับ แล้วก็มาเริ่มวันใหม่กัน ในทุกๆเช้านะฮะ ผมจะพยายามทำ Morning Podcast โดย มีหัวข้อเบาๆนะฮะ ให้ทุกท่านฟังได้ เพื่อจุดประสงค์ในการเริ่มต้นวันใหม่จริงๆ การเริ่มต้นวันใหม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง มีสติ รู้ตัวว่า วันนี้ มันจะต้องเป็นวันดีของเราเท่านั้น วันดีของเราเท่านั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเราจะ protect ปกป้อง ปิดกั้น ทุกๆอย่างที่เราไม่อยากทำ ไม่อยากคิด และไม่อยากเอาเข้ามาอยู่ในสมองหรือความทรงจำของเราครับ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือ ถ้าอะไรก็ตามที่เข้ามาจากภายนอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลายๆท่านอาจจะนั่งฟังผมอยู่ หรือบางคนก็อาจจะ ถ้าไม่ได้ฟังผมในตอนเช้าก็อาจจะเริ่มวันใหม่ด้วยการเล่นโทรศัพท์ การที่เราดูอะไรที่มันเป็นเนกาทีฟฮะ อะไรที่มันเป็น ความน่ากลัวบ้าง ความสยดสยอง สิ่งที่ดูแล้ว ไม่สบายใจ มันมีผลต่อพลังงานในร่างกายของเราเสมอครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องตั้งหลักก่อนว่า เราจะไม่นำสิ่งเหล่านั้น เข้ามาในชีวิตในทุกๆเช้าครับ แต่ เราก็จำเป็นนะครับที่จะต้อง เอาอะไรสลับกันเข้ามาถูกไหม คือเราไม่เอาอันที่เป็น negative แต่ positive เราก็ต้องเอาเข้ามา นั่นแปลว่าการที่เราจะนำสิ่ง positive เข้ามาในชีวิตนั้น มันก็เกิดจากสิ่งรอบตัว ที่เราสามารถมอง หยิบจับ อ่านดู ได้หมด ถ้ามันเป็น positive positive แปลว่าอะไร แปลว่า เวลาเราดูแล้วเราสบายใจครับ หรือมันเป็นประโยชน์ หรือ ทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตที่เรามีอยู่ตอนนี้มันมีคุณค่า มีคุณค่าคือมีความรู้มากขึ้น ทำให้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยมันกระจ่างมากขึ้น อะไรต่างๆที่มัน เห็นว่าเป็นกำลังใจเป็นประโยชน์ บางคนก็ชอบความสงบร่มเย็น ซึ่งจริงๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมา รวมหมดเนี่ยเราเรียกว่า positive แล้วอะไรที่เป็น negative ก็คือเป็นด้านลบ ให้คิดง่ายๆนะครับอะไรที่มันเป็นเหมือนความมืดมิดนะครับ ความหนัก ความทุกข์ คลิปบางคลิปอ่านแล้วกลัว เศร้า หรือสื่อบางสื่อภาพบางภาพเนี่ย ดูเสร็จ แล้วมันเกิดการเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองแล้วกลายเป็นเศร้าไป สิ่งเหล่านั้นนะครับ ที่ผมเรียกว่า negative บางอย่าง ใน สังคมทุกวันนี้ฮะ การตลาดmarketing เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ สร้างความกลัวให้กับคน เพื่อการตระหนักรู้คนจะได้ มีความกลัววิตกเพื่อจะได้ซื้อสินค้านั้นสินค้านี้ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันเผลอเข้ามาในจิตเรานะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือจะต้องรู้ตัว เนาะ แล้วเอาความรู้ตัวเนี่ยครับรู้ตัวว่าเราจะรับแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็น positive สิ่งที่เป็น แสงสว่างเท่านั้น แสงสว่างคืออะไร นอกจาก positive ที่เมื่อสักครู่ผมอธิบายไปแล้ว แสงสว่างคือความหวังครับ แสงสว่างคือทางออก แสงสว่างคือความเป็นไปได้ เพราะ ความเชื่อ ที่ผมมีกับชีวิตของผมเองนั้น ผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ไม่ว่าความทุกข์ใดๆจะเกิดขึ้น กับจิตใจของเรา ไม่ว่าความอึดอัดอะไร จะเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา มันสามารถออกไปได้เสมอครับ บางทีนะฮะสิ่งที่เราเชื่อว่าถ้าเราได้มาแล้วมันจะทำให้เราหายทุกข์ในเรื่องนั้นเนี่ย มันอาจจะ ไม่ตรง กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆเพราะว่าความทุกข์บางความทุกข์ครับ มันสามารถแก้ได้ด้วยการเอามันออกด้วยวิธีที่แปลกๆ <laughs> ด้วยจังหวะที่แปลกๆของชีวิต แต่สุดท้ายความทุกข์นั้นมันก็ออกไปได้เหมือนกัน ผมเลยเชื่อในความเป็นไปได้ ในการที่เราจะพ้นจากความทุกข์ในทุกๆเรื่อง มิใช่พูดเพื่อเป็นกำลังใจ แต่พูดจากเรื่องจริง ถ้าคุณสามารถนำเรื่องจริงที่ผมพูดนี้ได้เนี่ย ไปเป็นกำลังใจได้แล้ว มันก็ถือว่า กำลังใจที่เราได้จากเรื่องจริงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะรับเข้าไปถูกต้องไหมครับ กลับมาในเรื่องของเช้าวันนี้ครับ เราจะซึมซับ สิ่งที่ดีเท่านั้น เราจะ ไปจัดการกับความคิด ในสมองในความทรงจำในวังวนในความคิดของเราว่า ถ้ามันมีความคิดใดโผล่เข้ามา ซึ่งเป็นความคิดที่ เราไม่ชอบอะ เราไม่อยากให้มันเกิด เรารู้สึกกลัวสิ่งที่เราคิด หรือเรารู้สึกวิตกกังวล รีบเอามันออกไปเลยครับ เอามันออกโดยการเปลี่ยนเรื่องคิดด่วน ฝึกไว้ครับ เพราะมันจะมาเรื่อยๆ ที่ผ่านมาตั้งแต่ เรามีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันเนี่ย มันก็มาตลอดครับ แถมมันจะมามากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆด้วยถ้าเทียบกับสมัยเราเด็กๆนะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถรู้เท่าทันมันได้ และไม่คิดต่อไม่คิดตาม แต่เลือกความคิด จุดนี้สนุกครับ สนุกอย่างไร คุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณคอมมิตกับตัวเองว่าต่อจากเนี้ยฉันจะเลือกแต่ความคิดที่ฉันอยากได้ นะเรื่องราวที่ฉันอยากมี ฉันอยากเป็น เมื่อเราคิดแต่สิ่งเหล่านี้ ลองคิดดูนะว่า ถ้าสมมุติ เราอยากจะ มีฐานะที่ดีขึ้นมีความมั่งคั่งขึ้น ผมสอนเทคนิคเล็กๆให้ อย่าไปคิดว่าเราอยาก ได้อะไร ให้คิดว่า ถ้าเราได้มาแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเรา ไม่มีความวิตกกังวล ในเรื่องเงินเรื่องทองเลย เราจะใช้ชีวิตอย่างไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิต ของเราในขณะที่เราคิดอย่างนั้นนะครับ คือจิตของเราจะเป็นอิสระ อิสระจากความกลัว อิสระจากความขาด แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นได้เมื่อไหร่ มันจึงจะเป็นจุดเริ่ม ของกฎแห่งแรงดึงดูดที่มันจะดึงความอิสระ ดึงความมั่งคั่งดึงความสุขดึงความเบา เข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะ ลองคิดตามผมนะ ที่ผ่านมา ที่เรื่องบางเรื่องที่เรากลัว เรื่องบางเรื่องที่เราเคยวิตกแล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงๆมันก็เกิดจากความคิดของคุณเป็นจุดเริ่มนั่นแหละ นำสิ่งนี้นะครับ ไปใช้ในวันนี้ เราจะปฏิวัติตัวเองโดยการที่เราจะไม่เริ่มคิด ในสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราจะคิดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ คิดเฉพาะอย่างไร ถ้าวันหนึ่งเราเจอคน ที่รักเรา ในรูปแบบ ที่เราต้องการ ชีวิตเราจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าวันนี้ ความกังวลในเรื่องของ การเงิน มันไม่มีอีกแล้ว ชีวิตที่อิสระมันจะเป็นอย่างไร ถ้าวันนี้ เรามีพลัง ระดับพลังช้างสารเนี่ย เราจะทำงานยังไงเนาะ ถ้า ความปรารถนาของเรา หลายๆอย่างในชีวิต ในเรื่องความสัมพันธ์กับครอบครัว เงินทองสุขภาพ มันดีแล้วตอนนี้ มันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็คิดอยู่ในจุดนี้เวลาที่คุณมีเวลาเผลอที่จะเล่นโทรศัพท์หรือเผลอที่จะคิดเนกาทีฟไม่เอาครับ เรามาเริ่มวันใหม่กันแบบนี้ และผมจะอยู่กับคุณในทุกๆวัน แล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตกัน ไปพร้อมๆกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ และขอให้ความรัก ซึ่งเป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้จงคุ้มครอง สวัสดีครับ